สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะด้วยวันนี้นะคะจะมาพูดถึงทางฝั่งของสมรภูมิของทางฝั่งของรัสเซียยูเครนกันต่อนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมาทำการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆของเขานะคะ ที่ก็พัฒนาขึ้นมาและนำมาใช้ในสงครามปัจจุบัน รวมถึงการนำเข้าต่างๆนะคะ จากทางฝั่งของประเทศที่เขาก็มีพันธมิตรเนาะมากมายนะคะ ในการนำเข้ามาใช้งานค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาพูดถึง 2 ประเด็นใหญ่นะคะ ที่กำลังเป็นที่จับตามองในสมรภูมิแห่งนี้ นั่นคือในเรื่องของขีปนาวุธตัวใหม่นะคะ จากทางฝั่งของยูเครนนะคะ ที่จะนำมาใช้จริงๆ และทางฝั่งของรัสเซียค่ะ กับการปรากฏตัวรถเลยเริ่มจากขีปนาวุธตัวใหม่นะคะ จากทางฝั่งของยูเครนกันก่อนนะคะ เป็นขีปนาวุธที่ชื่อว่า Flamingo หรือ PF5 นั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าตัวนี้นะคะ เป็น game changer ในด้านของขีปนาวุธครูซจากทางฝั่งของยูเครนเลยค่ะ หลังจากที่ยูเครนนะคะ ถูกโจมตีด้วยพิสัยไกลต่างๆของอาวุธรัสเซียนะคะ มาอย่างยาวนานพอสมควร ว่าจะเป็นขีปนาวุธอย่าง KH-101 คาลิบ หรือแม้กระทั่งคินซานนะคะ ก็คือโดนโจมตีตลอดมาด้วยกันในการโจมตีเชิงกลยุทธ์ ซึ่งทางฝั่งของยูเครนเองนะคะ ก็พยายามที่จะพัฒนาความสามารถในการตอบโต้ในเชิงลึกมาตลอดเลย และล่าสุดนะคะก็ได้มีการเปิดเผยว่าเจ้า Flamingo ซึ่งก็ตรงกับขีปนาวุธอย่าง PF5 นะคะ จากบริษัทอย่าง Millennium Group ที่ตอนนี้นะคะก็ได้เข้าสู่สายการผลิตในเชิงชุดจริงๆแล้ว หรือเป็น Mass Production นะคะ ที่พร้อมจะออกมาใช้งานในปัจจุบัน และขีปนาวุธรุ่นนี้นะคะ ก็ยังมีสมรรถภาพที่น่าสนใจและน่าตกใจจริงๆด้วยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะที่เด่นได้ชัดนะคะสำหรับในวันนี้เลยก็คือพิสัยการยิงของมันนั่นเอง ซึ่งก็ไกลถึง 3,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งระยะเหล่านี้นะคะ ก็ครอบคลุมแทบแบบทั่วทั้งทางฝั่งของรัสเซียเลยทีเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของมอสโก โนโวซิบิสหรือแม้แต่กระทั่งฐานทัพในไซบีเรียอย่างเงี้ยก็คือสามารถไปถึงได้แน่นอน หัวรบหนักของมันนะคะ ก็บรรทุกถึง 1,000 กิโลกรัมค่ะ ก็จะหนักกว่าจากทางฝั่งของโทโมฮอคจากทางฝั่งของอเมริกาถึง 2 เท่าด้วยกัน คือพูดง่ายๆนะคะ ก็คือ 1 ลูกเนี่ยสามารถทำลายเป้าหมายที่มีความสำคัญสูงได้ในทันทีอีกด้วย ด้วยน้ำหนักรวมๆของมันนะคะ ทั้งหมดที่ทั้งโน้มนู่นนี่นั่นนะคะ ก็อยู่ที่ 6 ตันด้วยกัน ซึ่งถือว่าหนักพอสมควรนะคะ ก็ใกล้เคียงกับเครื่องบินขนาดเล็กเลย และความเร็วสูงสุดของมันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 950 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเทียบกับทางฝั่งของความเร็วเสียงได้เลยค่ะ และระบบของมันนะคะจะเป็นระบบนำวิถีแบบผสมอีกด้วย ก็จะใช้เจ้า GNSS GPS ที่ป้องกันการรบกวนสัญญาณนะคะ แล้วก็ระบบอย่าง INS ที่ก็ช่วยในการบินนะคะ ยังสามารถบินได้ แม้ในพื้นที่นั้นนะคะ จะยังโดนแบบรบกวนสัญญาณต่างๆนะคะ หรือพวก jammer ต่างๆ เหล่านี้มันก็สามารถทำงานต่อได้ค่ะ ซึ่งเจ้า Flamingo ตัวนี้นะคะ หรือ FP5 เนี่ยมันยังมีปีกกว้างนะคะถึง 6 เมตรด้วยกัน บินด้วยความเร็วสูงต่ำนะคะเพื่อลดโอกาสการตรวจจับนะคะจากเรดาร์ซึ่งตัวนี้นะคะก็ทำให้มันเนี่ยมีความสามารถมีความคล้ายคลึงนะคะ กับขีปนาวุธยุคสงครามเย็นที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ เคยพัฒนามากันด้วย อย่างเจ้า AGM 86 ALCM ค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในครั้งนี้เลยนะคะ ก็คือ Millennium Group เนี่ยเขาเคลมว่าการผลิตนะคะเขาสามารถผลิตได้มากกว่าถึง 50 ลูกต่อเดือนด้วยกัน ซึ่งนี่นะคะไม่ใช่เพียงแค่การสร้างสัญลักษณ์ในทางการเมืองเท่านั้น แต่มันคือศักยภาพจริง ที่จะเติมเต็มคลังของยุทโธปกรณ์ของยูเครนโดยตรง และถ้าเจ้า Flamingo ตัวนี้นะคะ ถูกผลิตเป็นจำนวนมากจริงๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนเกมของสงครามในการโจมตีเชิงลึกอย่างชัดเจนอีกด้วย และในฝั่งของรัสเซียนะคะ ซึ่งเคยคิดว่าฐานทัพในไซบีเรียปลอดภัยเนี่ย ก็อาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปด้วยค่ะ นั่นจะเป็นผลกระทบนะคะ ต่อทางฝั่งของยุทธศาสตร์จากทางฝั่งของ Flamingo เช่นกันนะคะ ก็คือสิ่งที่น่าจับตามองอีกด้วยนะคะ ก็คือสมดุลในด้านของขีปนาวุธครูซในทางฝั่งของภูมิภาคแห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งรัสเซียนะคะเขาก็จะมีเจ้า KH-101 ที่ก็ตัวมันเนี่ยก็ยิงได้ไกลถึง 4,500 กิโลเมตร แต่ยูเครนตอนนี้นะคะก็มีเจ้า Flamingo นะคะที่ก็ยิงได้ไกลถึง 3,000 กิโลเมตรค่ะ ถ้าสมมติเจ้า Flamingo เนี่ยถูกใช้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของรัสเซียนะคะ อย่างเช่นในโรงกลั่นน้ำมัน หรือระบบคมนาคมเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยอาจจะต้องหันมาเสริมการป้องกันภายในประเทศอย่างมากขึ้นอีกด้วย และอีกทั้งนะคะเจ้าขีปนาวุธอย่าง Flamingo ตัวนี้เนี่ยก็ยังถูกใช้เป็นอาจจะเป็นแบบ strategic deterrent นะคะ หรือการยับยั้งในเชิงของยุทธศาสตร์ได้อีกด้วย ซึ่งรัสเซียนะคะก็อาจจะต้องแบ่งทรัพยากรออกมานะคะ จากแนวหน้าเพื่อมาป้องกันเมืองหลังบ้านอีกด้วย ตอนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นทางฝั่งของยูเครนที่ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเราเนี่ยสามารถเล่นเกมในเชิงลึกได้แล้ว ถึงแต่ก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ในปัจจุบันนะคะก็พยายามพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะสามารถพึ่งพาตนเองได้ และใช้ในการโจมตีเองค่ะ และมาต่อกับทางฝั่งของรัสเซียนะคะ ที่ก็ได้รับรถถังตัวใหม่นะคะ จากทางฝั่งของเกาหลีเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งมันมีข่าวลือนะคะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยอาจจะส่งเจ้ารถถังอย่างเชออนมานะคะ2ไปช่วยกับทางฝั่งของรัสเซียค่ะ ซึ่งเจ้าเชออนมา2ตัวนี้นะคะ เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่นะคะ ที่ก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปี 2024 จนถึงปีล่าสุดนั่นเอง และถือว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่สุดนะคะ ของอุตสาหกรรมเกาหลีเหนืออีกด้วยโดยลักษณะของมันนะคะก็จะเป็นปืนใหญ่หลักนะคะ 125 มม พร้อมกับระบบอย่าง Auto Loader ระบบการป้องกันในเชิงรุก APS ที่ก็คล้ายกับเจ้า Iron First จากทางฝั่งของอิสราเอล เป็นเกราะคอมโพสิตบวกกับเกราะระเบิดเสริม EAR มีทั้งป้อมปืนควบคุมระยะไกลหรือ ROWS แล้วก็กล้องตรวจจับความร้อน น้ำหนักรวมของมันนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 50-55 ตัน เครื่องยนต์ของมันนะคะก็แรงถึง 1,200 แรงม้า ความเร็วสูงสุดราวๆ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าก็คือเป็นหลายส่วนที่ก็จะดูคล้ายคลึงนะคะ หรือใกล้เคียงกับมาตรฐานของรถถังสมัยใหม่อีกด้วย อย่างเจ้า K2 Black Panther นะคะ จากทางฝั่งของเกาหลีใต้ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน หรือแม้กระทั่งเจ้า T90M นะคะ จากทางฝั่งของรัสเซียด้วย ซึ่งก็เป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดอย่างมาก ในการพัฒนาอาวุธต่างๆ ในการพัฒนารถถังนะคะ ส่งไปยังแนวหน้าจากทางฝั่งของรัสเซีย ลองเปรียบเทียบกันจริงๆนะคะ ระหว่างเจ้า Chonma-2 กับเจ้า T90M นะคะ ว่าถามว่าใครมันเหนือกว่ากันค่ะสำหรับทางฝั่งของเจ้า T90M นะคะ จากทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยมันก็เป็นรถถังที่ก็อัปเกรดจากเจ้า T90 รุ่นเดิม ตัวมันเนี่ยก็จะปรับปรุงทั้งเกราะนะคะ ระบบป้องกันเชื่อมไร้รอยต่อ ระบบควบคุมการยิงคาริน่า แล้วก็กล้องรอบนะคะ รอบทิศถึง 310 องศา และก็ยังมีระบบสื่อสารเครือข่ายที่ก็เหนือกว่าอีกด้วย ส่วนในทางฝั่งของเจ้า Chonma-2 นะคะ ก็จะมีการเพิ่มเจ้า APS เข้ามา แล้วก็ระบบตรวจที่สมัยมากขึ้น ในด้านของซอฟต์แวร์ในการควบคุมนะคะ หรือในเรื่องของระบบการยิงเชื่อมต่อเครือข่าย และก็ความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์เนี่ยยังถือว่าน่ากังวลอยู่นะคะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงสนามจริงมาด้วยสำหรับเจ้า T90M เนี่ยมันยังเคยลงสนามจริงมาแล้ว ก็จะเป็นยังไงก็จะเห็นเด่นได้ชัดเลย แต่ตัวใหม่จากทางฝั่งของเกาหลีเหนือนะคะ ที่จะส่งมาให้กับทางฝั่งของรัสเซียใช้ในแนวหน้าเนี่ยก็ต้องทดสอบกันต่อไปนะคะว่ามันจะเป็นยังไงโดยทั้งหมดนี้นะคะก็เห็นเลยนะคะว่าในสมรภูมิของยูเครนเนี่ยกำลังเข้าสู่ในยุคใหม่อย่างมากมาย ว่าจะเป็นทางฝั่งของยูเครนนะคะ ก็กำลังยกระดับด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลแล้วในตอนนี้ ที่จะทำให้ทางฝั่งของรัสเซียนะคะ ในตอนนี้จะไม่มีพื้นที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปเรื่องทางฝั่งของรัสเซียก็กำลังจะหันไปพึ่งพาพันธมิตรนอกวงการหลักของโลก อย่างเกาหลีเหนือนะคะ เพื่อเพิ่มกำลังทางภาคพื้นดินมากขึ้น หลังจากที่เขานะคะก็อาจจะสูญเสียในเรื่องของคลังนู่นนี่นั่นมากมายนะคะ เยอะแยะจะต้องไปพึ่งพากับเกาหลีเหนือที่นำอาวุธต่างๆ มาใช้งานในการโจมตีปัจจุบันนั่นเอง และนี่ก็คือสมรภูมิที่กลายเป็นสนามทดสอบใหม่ในเทคโนโลยีใหม่ๆนั้น อีกด้านหนึ่งก็คือขีปนาวุธที่ไกลขึ้น และอีกด้านหนึ่งรถถังรุ่นใหม่ที่ก็ยาวขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นเช่นกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ